โรเบิร์ต บอยเกิดที่ปราสาทลิสมอร์ เมืองเคาน์ตี้วอเตอร์ฟอร์ด ประเทศไอร์แลนด์ เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2170 เป็นบุตรคนที่ 7 ในครอบครัวที่มีฐานะดี บิดาชื่อริชาร์ด บอย มีฐานะร่ำรวยที่สุดของอังกฤษในสมัยนั้น และมีฐานันดรสูงก็คือเป็นเอิร์ลแห่งคอร์ก บิดาเป็นคนที่เลี้ยงดูบุตรอย่างเข้มงวดมาก ในตอนเด็กบอยมีความจำที่ดีมาก สามารถที่จะสนทนาภาษาละตินและภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่อายุ 8 ขวบ บิดาจึงส่งไปเรียนที่วิทยาลัยอีสตัน และบอยก็เรียนหนังสือเก่งมาก เมื่ออายุ 11 ขวบ บอยถูกส่งไปเรียนที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และใช้เวลาเรียนกับการเดินทางเพื่อเพิ่มประสบการณ์ชีวิตในยุโรปนาน 6 ปี จึงเดินทางกลับมาที่อังกฤษ พอได้ข่าวบิดาเสียชีวิตและครอบครัวกำลังแตกแยก เนื่องจากพี่น้องบางคนสนับสนุนกษัตริย์ เมื่อกลับมาถึงอังกฤษ บอยเดินทางไปพำนับที่คฤหาสน์สตอนบิดในดอร์เซต ครั้นเมื่อพี่ชายชื่อโรเจอร์ และพี่สาวเลดี้แลนเนราชเห็นบอยมีความสามารถทางภาษาจึงสนับสนุนให้เขาลองทำงานด้านวรรณกรรมกวีกับจอห์นมิลตัน แต่โรเบิร์ตบอยนั้นไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือว่าสนุก เขาจึงหันไปสนใจวิชาเกษตร และเบนความสนใจไปทางด้านแพทยศาสตร์ จนกระทั่งวันหนึ่งบอยไปซื้อยาที่ร้านขายยา และเภสัชกรจ่ายยาผิดทำให้บอยล้มป่วย การไม่สบายครั้งนั้นทำให้เขาหันมาสนใจธรรมชาติของสารอย่างจริงจัง เมื่อบอยอายุ 18 ปีที่เกรแฮมคอลเลจในลอนดอน มีแพทย์นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ นักปรัชญา นักอุตสาหกรรมมาประชุมพบปะกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อฟังการบรรยายความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของกาลิเลโอ โคเปอร์นิคัส และเบคอน เรื่องต่างๆที่มีเนื้อหาทางด้านดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ แพทย์ และบอยก็เดินทางมาประชุมด้วยในพุทธศักราช 2193 สมาชิกหลายคนของสมาคมได้ย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากที่เมืองออกฟอร์ดนานถึง 14 ปี เพราะเป็นที่ที่มีนักปราชญ์หลายคนได้แก่ จอห์น วอลลิส คริสโตเฟอร์ เลน และโรเบิร์ต ฮุก จนกระทั่ง 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2203 สมาชิก 12 คนของสมาคม รวมทั้งบอยก็ร่วมกันจัดตั้งสมาคมวิชาการ ชื่อวิทยาลัยเพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ ทดลองคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนเป็นราชสมาคมแห่งลอนดอน และได้รับการรับรองอย่างถูกกฎหมายในพุทธศักราช 2205 สมาคมเป็นสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งแรกของโลกที่ยังดำรงสถานภาพอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ขณะที่ออกฟอร์ด บอยได้อ่านตำราวิทยาศาสตร์ของเบคอนและกาลิเลโอ และหนังสือ Principle of Philosophy ของเรเนอร์ เดการ์ต ความคิดของปราชญ์เหล่านี้เข้ามามีอิทธิพลต่อวิธีคิดของบอยในภายหลังมาก เมื่อบอยอ่านผลการทดลองของเอวานเจสสิกา โตริเชลลีเมื่อปีพุทธศักราช 2187 เรื่องความดันปรอทในหลอดแก้วคว่ำ เขารู้สึกสนใจประเด็นที่ตอริเชลลีอ้างว่าบริเวณเหนือปรอทมีสุญญากาศตามรูปแบบที่ออโตฟานกูริกเคยสร้างไว้ ความสามารถในการทำอุปกรณ์ของฮุกช่วยให้บอยพบว่าแสงต้องการอากาศในการเคลื่อนที่ เพราะเขาได้ยินเสียงลูกตุ้มแกว่งแผ่วลงแผ่วลง เวลาที่อากาศถูกสูบออกจากขวดแก้วที่บรรจุเทียนไขที่กำลังจะลุกไหม้จนหมดและเทียนไขก็จะดับ ส่วนนกและแมวอยู่ในภาชนะที่สูบอากาศออกจนหมดก็จะตาย บอยจึงสรุปได้ว่าอากาศคือองค์ประกอบสำคัญสำหรับการสันดาปและสำหรับการหายใจของสิ่งมีชีวิตในปีพุทธศักราช 2204 แม้งานวิจัยส่วนใหญ่ของบอยจะมีรากฐานอยู่ที่วิชาเล่นแร่แปรธาตุแบบดั้งเดิม แต่ปัจจุบันเขาได้รับการยกย่องให้เป็นนักเคมียุคใหม่คนแรก เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเคมีแห่งยุคใหม่ ผลงานที่โดดเด่นของบอยก็คือเป็นผู้คิดค้นกฎของบอย ซึ่งอธิบายว่าความสัมพันธ์เชิงสัดส่วนจะผกผันระหว่างความดันสมบูรณ์และปริมาตรของก๊าซถ้าอุณหภูมิถูกทำให้คงที่ภายในระบบปิด